เย้ดีจ้าทุกคนวันนี้เราอยู่ชินจุกุเข้าเมืองกันบ้างนะมาโตเกียวเราจะมาหากินอะไรอร่อยๆที่ชินจุกุกันหลังจากคลายล็อกดาวน์มาได้สักพักหนึ่งแล้ว คือเราไม่ได้มานานมากแล้วน่าจะ2 ปีได้แล้วคือตอนเนี้ยคือเราจะเดินไปดูไงว่า มันมีแสงสีมีคนเดินเยอะหรืออะไรยังไงมีร้านค้าเหมือนเดิมไหม โอเคนะ เฮ้ยดองกี คนไทยแม่งคิดถึงหน้าดูเลยอะช่วงนี้ฮาโลวีน วันที่31เฮ้ยแถวชิบูย่าน่าจะมีคนแต่งตัวเยอะนะปีเนี้ยเพราะมันเริ่มคลายล็อกดาวน์ ดองกีที่ไทยก็มี มีอะไรใหม่ๆบ้างวะ หน้ากลมหน้ากากอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้จะมีคนแบบแต่งตัว เดินชิบูย่ากันปะวะเพราะเคยมาปีนึงแต่งตัวเป็นผีกันแบบประชันกันสุดยอดอะ ปีนี้ไม่แน่ใจอะ เฮ้ยมีเสื้อดองกิด้วยอะ ถ้าซื้อ2ตัวลดไปเลย1,000 เยน ข้างในอุ่นนะ แขนยาว น่ารักอะ เสื้อยืดก็มี ถ้าซื้อ2ตัวลดไปเลย500 เยน นี่
นี่เรากำลังไปไหนกันนะ
จะไปหากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เราอยู่ที่นี่เราก็อยากกินอาหารไทยไงชินจุกุมีร้านหนึ่งชื่อร้านแก้วใจ
มีด้วยเหรอ
เป็นร้านอาหารไทยที่มันโอเคอะสาขาโยโกฮาม่าก็มีเนี่ยจะไปร้านเนี่ยแหละ เคยกินที่โยโกฮาม่าแล้วไงเราจะมากินที่สาขาชินจุกุบ้าง เรากำลังตามหาร้านกันอยู่ ไปทางนี้มั้ง ถึงแล้วชั้น2
เฮ้ยเจอแล้ว
ขึ้นทางไหนอะ ถึงแล้วร้านแก้วใจ ร้านอาหารไทยนี่แหละจะมากินก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
อะไรอ่ะเส้นเล็กต้มยำกุ้ง
ชั้น2ไปชั้น2
ไม่ขึ้นลิฟต์เหรอ
ถึงแล้วเนี่ย ถึงแล้วหน้าร้าน นี่ไง แก้วใจ โอเพน เฮ้ยมีกะเพราหมูกรอบด้วย
ถึงแล้ว บรรยากาศภายในร้านก็โอเคนะ มีอะไรบ้างอะ
ก๋วยเตี๋ยว น้ำตก เส้นเล็กเป็ดเย็นตาโฟมีหมดอะที่เนี่ยมีเยอะกว่าสาขาโยโกฮาม่าอีก ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ยังมี กุยช่ายก็มี กินอะไรง่ายๆอะจะได้ไปหาเดินดูอย่างอื่นบ้าง ส้มตำลาบเลิบมีหมด กินอะไรจะอยากกินอะไร
โอเคเธอสั่งก่อนเดี๋ยวเขาเลือก
เดี๋ยวนะ เส้นเล็กน้ำเป็ดอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอา เส้นเล็กมีเนื้อตุ๋นไหมคะ
มีค่ะ
เส้น
เนื้อตุ๋นน่ะเมนูพิเศษอยู่ด้านนี้นะคะ
แล้วก็ จะเอาเส้นเล็กเนื้อตุ๋นหนึ่งแล้วก็เส้นเล็ก
ธรรมดากับพิเศษค่ะ
เอาเนื้อตุ๋นเอาพิเศษอะค่ะ
เนื้อตุ๋นพิเศษนะคะ
แต่เป็ดคือธรรมดาจ้ะ
ค่ะเนื้อตุ๋นพิเศษนี้ใส่น้ำตกด้วยหรือเปล่าคะ
น้ำตก
น้ำตกเพิ่ม100นะคะ
ค่ะ เท่านี้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเนื้อตุ๋นพิเศษ อ๋ออันนี้มันเป็นเมนูแนะนำเลยอะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
มีน้ำตกด้วยเหรอวะ แจ่ม
ถ้าน้ำตกเพิ่ม100 เยนเพิ่ม30 บาท
อืม นั่งกินข้าวได้วิวข้างนอกด้วยนะครับ
ของเราเส้นเล็กเป็ดมาแล้ว
ปรุงยังอ่ะ
เส้นเล็กเป็ด ยังไม่ได้ปรุงเดี๋ยวชิมก่อน กินจืดๆไหม อร่อย
อร่อยไหม
ไม่ต้องปรุง มีเป็ด มีเป็ด4 ชิ้นโอเคอะ หอมอยู่นะ หายคิดถึง
เครื่องปรุง
หายคิดถึงก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ไทยได้อยู่
เครื่องปรุงเขาเจ๋งเนี่ย
ดูดิ สไตล์ไทยเลยสไตล์ไทยแลนด์ มีครบหมดพริกน้ำปลา หาง่ายนะถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวเนาะ
ร้านหาไม่ยากเนาะ
หาไม่ยากหาง่ายมาก เมนูก็เยอะ
No.
อืมถึงแล้ว
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ของตัวเองเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น
น่ากินอ่ะ ขออนุญาตทานก่อนนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นพิเศษ เพิ่มน้ำตก ไหนดูเนื้อตุ๋นดิเป็นชิ้นแบบไหนอะ ก็โอเค เส้นเล็กเนื้อตุ๋น โอเคไหม
อร่อยเลยแหละ
คือแบบถ้าเกิดเวลามาเที่ยวใช่ไหมแล้วอยู่ไปนานๆกินพวกซูชิกินพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเอียนเอียนบางทีแบบ มีนะที่แบบนึกอยากกินอาหารไทยบ้างอะ
อืม
เนาะ
ใส่พริกคือได้เลย
ใส่นิดเดียวพอแล้ว บรรยากาศร้านก็น่ารักน่ารัก หมดแล้วรู้สึกว่าเขาจะไม่อิ่ม
เราไปหากินอะไรต่อ
ไปหากินอะไรต่อ
ไม่อยากกินให้อิ่มที่นี่อะเดี๋ยว
อันนี้คือแบบ อันนี้แบบรองท้อง
กินไม่ได้เยอะ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำรองด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำรองด้วยของไทยก่อน หมดแล้วครับ อิ่ม แต่ก็ไม่ค่อยอิ่มมาก มีของไทยขายด้วยนะ ไม่ซื้อกลับหรอพวกมาม่งมาม่า
เดี๋ยวค่อยไปหาซื้อที่หลัง
เฮ้ยทุเรียนเป็นแพ็คก็มีอ่ะ โอ้ย500 กรัม900 บาท3,000 เยน900 บาท เนี่ยกินไม่ได้แล้วอะทุเรียนอะ ตอนนี้เราอยู่นี่ไง จะมาดูแมว 3D มันเป็นตอนเนี้ยคือมันมาใหม่อ่ะ 3D Cat เนี่ยตรงเนี้ย มีตั้งแต่เดือน 7แล้วมั้ง คนมารอดูเยอะเหมือนกันนะ
เออ
พวกวัยรุ่นไปตกกลุ่มกัน อะไรอ่ะโฆษณาอะไรอ่ะ
โฆษณานวดกระปู
ไม่ใช่เฮ้ยมาแล้ว
อ้าว
มานิดเดียวเหรอ
ไม่ได้เอาเทเลมา คนเยอะแต่ก็ไม่ได้เยอะ เหมือนสมัยตอนที่ยังไม่มีโควิดเนาะ
หาเสื้อ อะไรไปหาดูเสื้อในยูนิคุโร
ดูเสื้อกันหนาวเหรอ
ไหนๆก็มาแล้วสาขาใหญ่
เออไหนๆก็มาแล้วเนาะ
เข้าไปหาเสื้อกันหนาวในยูนิคุโรกัน
ดูเสื้อกันหนาว
お車でもお越しいただけるよう駐車場をご用意しております。
ดูอะไรอ่ะ
หาเสื้อคลุมมาหนาว ดูว่าช่วงนี้เขามีอะไรแบบ ฮิตๆใหม่ๆบ้าง อุ่นน่าดู มิกกี้เมาส์เป็น1,200 เยนเอง ของเด็กปะวะ ตัวนี้แหละกันหนาว สีอะไรดีวะ 1,900 เยน ตัวนี้แหละ หาตุ้มหูใส่ดิ ได้แล้วจ่ายตังกัน ใส่ลงไปในนี้เลย ซื้อ2 ชิ้น เราไม่มีแอปพลิเคชันเลยก็กดข้าม มันขึ้นให้เลย2 ชิ้น 2,780 เยน ไม่เอาถุง เราไม่เอาถุงนะ จ่ายเป็นเงินสด ดีนะ ใส่ลงไปแล้วมันคิดให้เลยอ่ะ
อืม
มันมีเซ็นเซอร์ตรงไหนวะ
แค่เอาวาง มีเซ็นเซอร์จับบาร์โค้ดไง
いらっしゃいませ。すべてのいらっしゃいませ。すべての商品を右側のスペースに置いて赤いボタンを押してください。お忘れ物にご注意ください。ご利用ありがとうございました。
นี่คนได้เสื้อ
หนาวอ่ะ
เอาดิ
ถนนเส้นนี้เส้นหลักไงดองกิที่ใครๆก็คุ้นเคยคนไทยคุ้นเคยอ่ะ คนเยอะนะ ปกติเลยอ่ะตอนเนี้ยกลับมาคึกคืนเหมือนเดิม
อย่างเยอะอะ
ดองกิสาขาประจำของคนไทยเลยแหละ ชินจุกุ ก็อดซิลล่าอยู่ข้างบนเลยป้า
เออเห็น
เห็นปะ หนาว หนาวมากเลย กินก๋วยเตี๋ยวไทยแล้วมาแวะกิน ญี่ปุ่นบ้าง ไหนๆก็มาแล้ว
เออ
เข้าไปเลือกข้างในดีกว่าว่ากินอะไร
อะไรวะ
กินอะไร
บิบิมบะบิบิมบะกับ
กินอะไรกัน
อูด้ง
โอด้งโอด้งวันนี้กินโอด้ง
ไหนวะบิบิมบะ บิบิงดอง
อันนี้เป็นร้านโอด้งนะเป็นร้านโอด้งกับเส้นโซบะ แต่เราจะมากินโอด้งไง
เดินตามเขาไปเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาสั่งเพิ่มอีก 50 เยน
มาแล้วโอด้ง ร้อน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 
ว่า
นี่อะไร
บีบิมดองไง เขาเรียกข้าวอะไรวะข้าวเกาหลีอะไรอย่าง
อ๋อข้าวเกาหลี
ของเทงโคตรเยอะเลย
โอ้ยเยอะมากเลยโอด้ง อันนี้อยู่แถวข้างๆดองกิเลยอ่ะ
ใช่
มากินร้อนๆไงหนาว กินก๋วยเตี๋ยวไทยมาแล้วต่อไปกินไอ้นี่บ้าง
เฮ้ย มิโซะอร่อยว่ะ
อร่อยไหมอ่ะ
โคตรอร่อย
มีไข่ลวกด้วยเหรอ
ใช่
ทำอะไร
อ่ะ ร้อนไหมเดี๋ยวร้อน
จบคลิปกันแล้ววันนี้ที่ชินจุกุวันนี้ก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกมาแล้วก็ จบที่ อุด้ง หมดแล้ว กินแค่2อย่างเพราะว่าคนเยอะมากก็เดินดูก็คนค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็อากาศก็หนาววันนี้ 15-16 องศาคือหนาวมากคนเยอะเหมือนเดิม แค่ไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเฉยๆจบคลิปแค่นี้แหละวันเนี้ยพอแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะ ว่าจะไปไหนกันต่อ